สำหรับใครครับที่สนใจเรื่องของรถพลังงานไฟฟ้าครับพลาดไม่ได้ครับกับค่ายนี้บูธนี้ครับก็คือ Great Wall Motor ครับภายในงานครับ Great Wall Motor นี่นำเอารถพลังงานเรียกว่าไฟฟ้าแบบ 100%เป็น concept car มาโชว์ในงานด้วยก็คือแท้ง300 นั่นเอง นอกจากนี้นะครับ ยังเปิดตัวรุ่นใหม่ครับ ORA Good Cat รุ่น GT ครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาเปิดในงาน รวมถึงตัวของ Haval H6 ที่อยู่ในเวทีด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับในรถรุ่นอื่น ๆ ที่ทาง Great Wall Motor นำมาจัดแสดงภายในงาน แล้วก็จัดแคมเปญพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Haval H6 นะครับ SUV Hybrid รวมถึง Haval Jolion SUV Hybrid ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี ORA Good Cat ที่สำคัญคือรถพลังงานไฟฟ้านะครับ ทาง Great Wall Motor เนี่ยมีการปรับลดราคาลงมาเพื่อตอบสนองนโยบายของภาครัฐ ฉะนั้นใครที่มาเที่ยวชมงานนะครับ บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ระหว่างวันนี้ถึงวันที่ 3 เมษายนครับ แวะมาบูธนี้รับรองไม่ผิดหวังโดยเฉพาะคนที่มีหัวใจรักในเรื่องของยานยนต์พลังงานไฟฟ้าครับ